ไปกันใหญ่แล้วจ้า ไทยถึงกับจะสร้างฐานยิงจรวดไปอวกาศกันแล้ว สุดยอดจริงๆ
ประเทศไทยพร้อมใจกันไชโย เจริญละประเทศไทย
ประเทศไทยของเราก้าวไปข้างหน้าและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง หรือเรียกว่าไปต่อไม่รอแล้วนะ จนนานาประเทศเขาอ้าปากค้างกันเป็นแถว ล่าสุดเรากำลังจะสร้าง spaceport หรือท่าอวกาศยานกันแล้ว อาจจะฟังดูแปลกหูสักนิด เพราะเราจะคุ้นเคยแต่กับคำว่า airport หรือท่าอากาศยาน ก็คือสนามบินที่เป็นที่ขึ้นลงของเครื่องบินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นี่แหละแต่นี่เป็นท่าอวกาศยาน ซึ่งก็คือที่สำหรับปล่อยจรวดหรือดาวเทียมไปสู่ห้วงอวกาศหรือนอกโลกนั่นเอง ล่าสุดนี้สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือกิสตาได้ลงนามความร่วมมือกับสถาบันวิจัยการบินและอวกาศของประเทศเกาหลี ศึกษาความเป็นไปได้ที่จะจัดตั้งท่าอวกาศยานในประเทศไทย ซึ่งปีแรกๆก็จะอยู่ในขั้นศึกษา พอปีที่ 6 ก็จะเริ่มต้นก่อสร้างประมาณปีที่ 10 ก็จะเริ่มใช้งานจริง แบบว่าส่งจรวดกันจริงๆ แล้วพอถึงปีที่ 20 ประเทศไทยก็จะกลายเป็นผู้นำเศรษฐกิจอวกาศแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียว แล้วสงสัยกันไหมคะว่าที่อื่นก็มีตั้งเยอะแยะ แต่ทำไมประเทศไทยถึงจะได้เป็นฐานปล่อยจรวดไปอวกาศ นั่นก็เพราะว่าภูมิศาสตร์ของประเทศเราอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร ซึ่งจะมีความเร็วในการหมุนของโลกเร็วกว่าจุดอื่น ก็จะเป็นการเสริมความเร็วในการส่งจรวด ทำให้ประหยัดพลังงานและงบประมาณในการปล่อยจรวดเข้าสู่วงโคจรได้ง่ายและเร็วมากขึ้น และฐานส่งจรวดจะต้องเป็นที่เปิดโล่ง มีคนอาศัยอยู่น้อยเพื่อความปลอดภัย ฐานปล่อยจรวดเลยมักจะอยู่ติดทะเลอันนี้ก็เหมาะกับภาคใต้ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยเรามากๆ สรุปแล้วเรามีจุดเด่นเรื่องภูมิศาสตร์ที่เหมาะสำหรับการสร้างท่าอวกาศยานยังไงล่ะ เอาแล้วโครงการนี้มันดียังไง แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง วิทยาการอันล้ำหน้านี้นะ จะทำให้ประเทศเราเกิดการพัฒนาและเติบโตขึ้นในหลายๆด้าน ทำให้เกิดอะไรใหม่ๆ ที่ส่งเสริมเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาลบานเบิกในอนาคตเราก็จะมีการท่องเที่ยวอวกาศ มีการเดินทางข้ามทวีปแบบใช้เวลาสั้น มีเที่ยวบินความเร็วสูงรอบโลก ไปจนถึงมีเที่ยวบินไปดวงจันทร์กันเลยทีเดียว เจออย่างนี้เข้าไปก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าประเทศกุมขแมจะกุมขมับจะเคลมเราอีท่าไหน อย่าบอกนะว่าบนกำแพงบ้านแกมีรูปแกะสลักจรวดอยู่ด้วยอะ พอข่าวนี้เผยแพร่ออกมา เรามาฟังกันว่าผู้คนให้ความสนใจและเข้ามาคอมเมนต์กันว่ายังไงบ้าง เราต้องก้าวหน้าในเรื่องพวกนี้ให้ทันนานาอารยประเทศมหาอำนาจ ทำจากเล็กไปใหญ่ก้าวช้าๆแต่มั่นคง บุคลากรด้านวิทยาศาสตร์เราไม่เป็นรองใคร แค่ฐานส่งก็ทำรายได้เข้ามาไม่ธรรมดาแล้วครับ พัฒนาต่อไป ช้าไม่เป็นไรแต่อย่าหยุดเพื่ออนาคตของชาติ เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ประเทศไทยจะมีอุตสาหกรรมอวกาศ นับเป็นก้าวที่สำคัญอีกก้าวของประเทศไทย ทำต่อไปครับ มันจะเกิดสิ่งใหม่ๆ อาชีพใหม่ คนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก โครงการแบบนี้เป็นการเปิดพื้นที่ให้นักเรียนนักศึกษานักวิทยาศาสตร์ ได้มีพื้นที่ทางวิชาชีพมากขึ้น เพื่อลดปัญหาสมองไหล และขับเคลื่อนให้ประเทศมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมในแบบที่พึ่งพาตนเองได้ จริงดิ สุดยอด ในที่สุดก็จะมีโอกาสได้เห็นสิ่งนี้ก่อนตาย มีความสุขจัง ไทยแลนด์เยี่ยมค่ะ สุดจริงๆ ไม่น่าเชื่อประเทศไทยของเราจะมีวันนี้ ก้าวต่อไปครับ ผมจะรอติดตามการพัฒนาด้านอวกาศของไทย สู้ๆครับนักวิทยาศาสตร์ไทย มันสุดยอดมาก เป็นกำลังใจ ทำต่อไปให้โลกรู้ว่าไทยไม่ด้อยกว่าใครในโลก สุดยอดประเทศไทยครับ ประเทศไทยของเรามีภูมิประเทศที่ดีงาม มีบุคลากรที่เก่งกาจไม่แพ้ใครในโลก เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจจริงๆ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเด็ดๆของไทยเรื่องอะไร ฝากคนไทยที่น่ารักกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในประเทศไทยไชโย
ประเทศไทยพร้อมใจกันไชโย เจริญละประเทศไทย